ที่สุดของสินค้า สวัสดีชาวโทมี่ทุกท่านนะครับ ช่วงที่สุดของสินค้าโทมี่ในวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสินค้าที่กำลังเป็นที่กล่าวถึงในหมู่แม่บ้านกันครับ
อืม อืม
เครื่องครัวที่แฟนพันธุ์แท้เครื่องครัวสแตนเลสต่างก็ให้การยอมรับ ก็คือสิ่งนี้ครับสแตนเลสแบรนด์เนมอะโทมี่เมดิคุกลองใช้เพียงแค่ครั้งเดียวก็ติดใจทันที
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ติดใจจนออกจากครัวไม่ได้เลย
<chuckles> ใช่
แต่เป็นเพราะอะไรที่ทำให้บรรดาแม่ครัวติดใจในสินค้าชุดนี้
<chuckles>
เรามาหาคำตอบนั้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ และผู้ที่จะมาทำอาหารเมนูพิเศษด้วยเมดิคุกก็มาอยู่ที่นี่กับผมแล้วทารอนโรสมาสเตอร์คุณคิมจินแอร์สวัสดีครับ
อืม ค่ะ
ได้ยินมาว่าชารอนโรสมาสเตอร์คุณคิมจินแอร์เนี่ย
ค่ะ
หลงรักเมดิคุกมากเลยใช่ไหมครับ
จริงๆ แล้วฉันเป็นแม่ครัวธรรมดาธรรมดาที่ชอบทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจ และอยากที่จะทำอาหารอร่อยๆ และดีต่อสุขภาพให้กับลูกๆ และสามีค่ะ ซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกสนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ เลยล่ะค่ะ ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา ฉันจะใช้เครื่องครัวชื่อดังจากอเมริกาหรือเยอรมันเท่านั้น แต่พอฉันได้มาเจอกับเมดิคุกที่ผลิตจากสแตนเลสสตีล สามหนึ่งหก ส่วนเรื่องของราคาก็ถูกกว่าเครื่องครัวจากต่างประเทศมากเลยค่ะ และเพราะคุณภาพดีแบบนี้ ฉันเลยเปลี่ยนเครื่องครัวมาใช้เมดิคุกหมดเลยค่ะ
ท่าทางจะหลงรักเมดิคุกมากเลยนะครับเนี่ย
อือฮึ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ผมได้ยินพูดถึงสแตนเลสสามหนึ่งหกด้วย
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรครับ
สแตนเลส สามหนึ่งหก ที่ว่านี้ก็คือสแตนเลสคุณภาพที่ใช้ผลิตเครื่องมือผ่าตัดและข้อเทียม ถือว่าเป็นวัสดุที่ปลอดภัยต่อมนุษย์มากเลยค่ะ บริเวณที่ต้องสัมผัสกับอาหารของเมดิคุกจะใช้สแตนเลส สามหนึ่งหก ทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ทราบคุณคิมจินแอร์ใช้เมดิคุกมานานเท่าไหร่แล้วครับ
หลังจากสมัครเป็นสมาชิกอะโทมี่ ฉันก็ซื้อใช้เลยรวมๆแล้วน่าจะใช้มาได้ สี่ ปีแล้วค่ะ และเพราะคุณภาพที่ดีไม่มีตกของเมดิคุก เออ ฉันคิดว่าน่าจะใช้ได้อีกเป็น สิบ ปีเลยนะคะ คุณภาพมันดีมากจนฉันคิดว่าส่งต่อให้ลูกสาวตอนแต่งงานยังได้เลยค่ะ และยังมีคนรอบข้างอีกหลายคนที่ใช้เมดิคุกตั้งแต่ออกวางจำหน่ายใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นคุณคิมจินแอร์พอจะบอกทิปในการใช้เมดิคุกหน่อยได้ไหมครับ
ก่อนที่จะนำเมดิคุกมาใช้งานครั้งแรก เราจะต้องล้างสิ่งสกปรกออกก่อน โดยใส่น้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวลงไปในน้ำเย็น ต้มจนน้ำเดือด แล้วล้างออกด้วยน้ำยาล้างจานเช็ดให้แห้ง ก็ใช้งานได้เลยค่ะ แต่ถ้าหม้อหรือกระทะเปลี่ยนเป็นคราบสีน้ำตาล หรือเป็นคราบสกปรกหลังการใช้งาน เพียงแค่ใส่โซดาและน้ำยาล้างจานที่ใช้สำหรับสแตนเลสลงไป และถูให้สะอาดก็ได้แล้วค่ะ
ถ้าทุกคนรู้ทิปดีๆแบบนี้อายุการใช้งานก็จะนานขึ้นและทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้อีกด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่าวิธีพวกนี้มันยุ่งยากแล้วก็ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะเมดิคุกเขารับประกันให้ตลอดชีพ แค่จ่ายค่าขนส่ง ทางบริษัทก็จะนำมาขัดให้เงาวับราวกับใบใหม่เลยล่ะค่ะ
ว้าวชักอยากรู้แล้วสิครับว่าเมนูในวันนี้ จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปลงมือทำกันเลยครับ
เมนูแรกที่เราจะทำก็คือมิลเฟนาเบะค่ะ หลายๆ คนมักจะกังวลเวลาเชิญแขกมาที่บ้านว่าจะทำเมนูอะไรดี แต่ความกังวลนั้นจะหมดไปเพียงแค่ทำเมนูนี้ค่ะ ซึ่งฉันจะใช้หม้อขนาด สามจุดสาม ลิตรในการทำนะคะ
พอจะเริ่มทำอาหารจริง ๆ แบบนี้
ค่ะ
และได้ยินคำว่าเมดิคุกเยอะๆ ผมก็ชักจะสงสัยแล้วว่าคำนี้มันมีความหมายอะไรไหมครับ
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ คำว่าเมดิมักจะได้ยินกันบ่อยๆที่ไหนคะ ที่ร้านขายยาหรือโรงพยาบาล อย่างที่ดิฉันได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นเพราะเมดิคุกใช้สแตนเลส สามหนึ่งหก ที่ใช้ในการผลิตข้อเข่าเทียมหรือเครื่องมือผ่าตัด
โอ้ อืม
บริษัทก็เลยนำคำว่าเมดิมาตั้งเป็นชื่อค่ะ
อ่าที่แท้ก็มีความหมายที่ลึกซึ้งแบบนี้นี่เองอะนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณจินแอร์บอกว่าเมดิคุกใช้สแตนเลสคุณภาพดีในการผลิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
นอกจากเรื่องนี้ยังมีจุดเด่นอื่นอีกไหมครับ
จุดเด่นของเมดิคุกอีกอย่างหนึ่งคือเป็นสแตนเลส ห้า ชั้นด้วยความหนา สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ
แล้วมันดียังไงเหรอครับ
สแตนเลส ห้า ชั้นที่ว่านี้มีประสิทธิภาพในการนำความร้อนสูง และรักษาอุณหภูมิได้ดี จึงสามารถต้มเนื้อแบบไม่ใส่น้ำ หรือทำอาหารประเภททอดแบบใช้น้ำมันน้อยได้ ซึ่งทำให้รักษารสชาติและสารอาหารได้เป็นอย่างดี จึงยิ่งง่ายต่อการทำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ
ตอนนี้เราก็รู้ความหมายกันแล้ว ผมว่าเรามาลงมือกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
นะ
วันนี้ดิฉันจะทำเมนูมิลเฟนาเบะค่ะ ถ้าช่วงนี้เอ่อใครไปจ่ายตลาด ก็จะเห็นผักกาดขาววางขายเต็มตลาดเลยค่ะ ฉันจะวางบนเขียงไว้แผ่นหนึ่งก่อนนะคะ ต่อด้วยใบงาหอมๆ จากนั้นก็นำเนื้อสไลด์สำหรับทำชาบูมาวางค่ะ ต่อด้วยผักกาดขาว แต่วางกลับด้านกันนะคะ ถ้าใบล่างใบอยู่ฝั่งนี้ ก็ให้หันอีกด้านแล้ววางแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางใบงาลงไปอีก จากนั้นก็วางเนื้อลงไปอีกชั้นแบบนี้ค่ะ และปิดท้ายด้วยผักกาดขาววางกลับด้านไปเรื่อยๆ ก็จะออกมาสวยแบบนี้ค่ะ จากนั้นหั่นให้เป็นขนาดพอดีค่ะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูค่ะ เรียงเป็นชั้นสวยเลยใช่ไหมคะ พอเราเตรียมตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาเตรียมขั้นตอนต่อไปกัน หม้อสวยๆที่เห็นอยู่นี้ คือหม้อเมดิคุกแบบหูจับสองข้างขนาด สามจุดสาม ลิตรที่เราจะมาเตรียมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นฉันจะให้ดูข้างในนิดหนึ่งนะคะ หม้อของเมดิคุก ถ้าดูตรงนี้จะมีขีดบอกระดับด้วย ต่อให้เป็นแม่ครัวมือใหม่ ก็สามารถตวงอาหารได้อย่างแม่นยำได้ค่ะ
อ๋อ
และยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ
จริงด้วยครับ
ถ้าดูในหม้อดีๆ ก็จะเห็นว่าไม่มีรอยต่อเลยค่ะ
โอ้
แม้แต่ตรงด้ามจับก็ไม่มีรอยต่อนะคะ
ไม่มีรูน็อตด้วยอะ
ใช่แล้วค่ะเศษอาหารก็จะไม่เข้าไปอุดตันต่อให้ใช้ไปนานๆ
อืม อืม
ก็จะยังคงสะอาด และทำอาหารได้อย่างปลอดภัย นี่แหละค่ะคือจุดเด่นของเมดิคุก เราจะเริ่มด้วยเอ่อการวางแผ่ถั่วงอกลงไปก่อน เอ่อ ต่อด้วยวางเห็ดลงไปค่ะ วางลงไปแบบนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็วางให้เป็นชั้นๆ ใช่แล้วค่ะ วางแบบนั้นแหละค่ะ
อ๋อวางแบบนี้นะครับ
มีเซนส์เหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs>
วางไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
เออขอบคุณครับ
หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ จากนั้นวางเห็ดลงไปด้านบน แล้วก็เทน้ำซุปลงไปแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ
อ่า เหมือนมีดอกไม้บานในเมดิคุกเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่เมดิคุกยังมีข้อดีอีกอย่างนะคะ
มีอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คืออะไรครับ
เมดิคุกสามารถใช้กับเตาได้ทุกประเภทเลยค่ะ
ทั้งเตาแก๊สเตาแม่เหล็ก
อืม
เตาไฟฟ้าใช้ได้ทุกประเภทเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
โอ้
นอกจากนี้ยังใช้กับเตาอบและเตาไฟฟ้าเพลทร้อนได้อีกด้วย
ว้าว
เมนูมิลเฟยนาเบะของคิมจินแอร์ เติมน้ำซุปจากชุดปรุงรสอะโทมี่ จากนั้นต้มจนเดือด
ในที่สุดมิลเฟยนาเบะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมใช่แล้วค่ะ
เห็นเมนูนี้แล้วถ้าได้ซดซุปร้อนๆพร้อมเนื้อและผักแบบนั้น คงจะอิ่มน่าดูเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากใช้เมดิคุกทำอาหารก็จะช่วยให้ทำอาหารได้เร็วขึ้น และยิ่งหม้อนำความร้อนได้ดี ก็ยิ่งช่วยรักษารสชาติของวัตถุดิบ และทำให้อาหารอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
เอาละครับเมนูต่อไปเราจะใช้กระทะในการทำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ฉันจะทำเมนูพื้นฐานอย่างไข่ดาวให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
โอ้ไข่ดาวเหรอครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
แต่จากที่ผมรู้มาเนี่ย
ค่ะ
การทอดไข่ด้วยกระทะสแตนเลสมันยากมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ หลายๆคนมักจะคิดแบบนั้นแต่กระทะสแตนเลสใบนี้
อืม ครับ
อายุการใช้งานนานกว่ากระทะเคลือบทั่วไป และดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เชฟชื่อดังหลายคนก็ใช้กันค่ะและเพราะเมดิคุกนำความร้อนได้อย่างสม่ำเสมอ
อ๋อใช่ครับ
และรักษาอุณหภูมิได้ดีมาก จึงไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงก็ได้ แค่ใช้ไฟกลางก็ได้แล้วค่ะ อย่างกระทะเมดิคุก แค่วอร์มกระทะให้ถูกวิธีก็ได้แล้วค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เริ่มด้วยใช้ไฟระดับกลางตั้งกระทะให้ร้อน ประมาณ สาม นาที หลังจากครบ สาม นาทีก็ให้ลองหยดน้ำลงบนกระทะ ถ้าหยดน้ำกลายเป็นรูปทรงแบบลูกประหลอด
อ๋อ
แล้วกลิ้งไปมาแบบนี้ อาหารก็จะไม่ติดกระทะแล้วค่ะ แล้วเราก็ปรับไฟให้ต่ำกว่าระดับกลางได้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปนิดหนึ่ง
อา
นี่ แบบนี้นะคะ แต่อย่าใจร้อนรีบพลิกไข่นะคะ แต่ให้รออีกแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ
ขนาดลดไฟแล้วกระทะก็ยังร้อนอยู่เลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ไข่ค่อยๆสุกด้วยอะโอ้โฮ
ไฟต่ำก็ทอดไข่สุกได้ค่ะ ไข่ดาวแทบไม่ติดกระทะเลย ไข่ดาวจากกระทะสแตนเลสเสร็จเรียบร้อย เมนูต่อไปเราจะมาทำปลาซาบะผัดซอสกันนะคะ
ถ้างั้นเราก็ต้องทอดปลาซาบะด้วยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเรามีกระทะเมดิคุกต่อให้เราไม่ทอดน้ำมันก็ทำให้เนื้อปลากรอ้บได้ค่ะปลาซาบะของอะโทมี่เป็นปลาซาบะคุณภาพดีที่ได้รับการรับรองจากนอร์เวย์ตอนนี้ที่ตลาดจะมีขิงสดวางขายเยอะมากให้ซื้อมาแล้วนำมาทำเป็นน้ำขิงเพียงแค่หมักขิงในสาเกก็ได้น้ำขิงแล้วค่ะแม้ว่าปลาซาบะจะไม่ได้มีกลิ่นคาวแรงมากแต่ถ้าเราราดน้ำขิงลงบนปลาแบบนี้มันก็จะกลายเป็นปลาหมักไปเลยค่ะหลังจากเราหมักปลาเรียบร้อยแล้ว
โอ
เราจะเอาแป้งมันกับแป้งสำหรับทอดมาผสมกันในอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะจากนั้นนำปลาที่หมักไว้แล้วมาหั่นให้ได้ขนาดพอดีคำค่ะ จากนั้นนำปลาซาบะที่หั่นแล้วมาใส่ในถาดที่เราผสมแป้งเอาไว้แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อเพิ่มความกรอบให้กับปลาค่ะ
อืม
ใส่น้ำมันลงไปแบบพอเหมาะพอนะคะ จากนั้นนำปลาที่เราคลุกแป้งไว้แล้ววางลงไปบนกระทะค่ะแป้งที่เราคลุกไว้คือแป้งมันซึ่งจะค่อนข้างเหนียวมากแม้แต่กระทะเคลือบทั่วไปก็อาจติดกระทะได้แต่ลองดูกระทะนี้สิคะว่ามีติดกระทะบ้างไหม ถ้าดูจากมุมนี้จะเห็นว่าเนื้อปลาค่อยๆเหลืองขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทอดได้แม้ใช้น้ำมันน้อยต่างจากกระทะทั่วไป เนื้อปลาดูเหลืองกรอบน่าอร่อย้ใช่ไหมคะ
โอ แบบนี้คือทานได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ จริงๆก็ทานแบบนี้เลยก็อร่อยแต่ฉันจะเพิ่มความอร่อยด้วยการใส่ซีอิ๊วของอะโทมี่ลงไป
ครับ โอ้
ซึ่งฉันเห็นว่ารสชาติอร่อยดีก็เลยเอาซีอิ๊วสูตรพิเศษของอะโทมี่มาใช้ในการทำซีอิ๊วสูตรพิเศษนี้ขึ้นมาค่ะ
<chuckles> ครับ
เริ่มด้วยตั้งกระทะที่ไฟกลางก็พอจากนั้นใส่น้ำมันเมล็ดองุ่นของอะโทมี่ลงไป ส่วนวัตถุดิบไม่ต้องใส่เหมือนดิฉันก็ได้ค่ะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะน้ำมันที่ใส่ลงไป ก็จะเหมือนเป็นน้ำมันกระเทียมเลยล่ะค่ะเพราะจะมีกลิ่นหอมกระเทียมออกมาด้วยจากนั้นใส่ซีอิ๊วที่ทำไว้ลงไปประมาณสองช้อน
โอ้
น้ำเชื่อมช้อนหนึ่งคนให้เข้ากันเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่ปลาซาบะที่เราเตรียมไว้ลงไป จากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้กับอาหาร
อ๋อ ครับ ตอนนี้เมนูปลาซาบะผัดซอสด้วยกระทะสแตนเลสก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะน่าเหลือเชื่อมากที่แม้เราจะใช้แป้งมันฝรั่งในการทำแต่ก็ไม่ติดกระทะเลยค่ะหลายๆคนที่ใช้กระทะเคลือบกันก็เพราะกลัวอาหารติดกระทะใช่ไหมคะแต่สำหรับกระทะสแตนเลสฝึกเพียงแค่นิดเดียวก็ใช้ไม่ยากแล้วค่ะ
ใช่ครับ
แถมยังดีต่อสุขภาพและทำให้อาหารอร่อยขึ้นด้วยค่ะอยากให้ทุกคนลองหันมาใช้กันดูค่ะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
ชักจะตื่นเต้นอีกแล้วสิครับ ว่าเมนูต่อไปจะเป็นอะไร
ค่ะ เมนูต่อไปคือจับแชร์ซึ่งเราจะใช้เมดิคุกวอล์กในการทำอาหารค่ะ
หืม ผมเห็นเมดิคุกมีหลายประเภทมากเลย ทั้งหม้อกระทะก้นแบนกระทะวอก
ใช่แล้วค่ะ
การใช้งานก็หลากหลายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะอย่างกระทะเมดิคุกวอล์กเราสามารถใช้ได้ทั้งทอดตุ๋นผัด เรียกว่าทำได้หลากหลายวิธีเลยค่ะ
อืม
ที่สำคัญยังใช้ทำเมนูที่ไม่มีน้ำหรือน้ำน้อยได้อีกด้วย
สองเมนูนี้มันเป็นยังไงเหรอครับ
ก็คือเมนูที่ไม่มีน้ำเลยกับเมนูที่มีน้ำเพียงนิดเดียวค่ะ
โอ้
เพราะเวลาที่เราต้มหรือนึ่งผัก สารอาหารที่อยู่ในผักจะถูกทำลายไปค่อนข้างมาก แต่ถ้าคุณใช้เมดิคุก ปัญหาพวกนั้นก็จะหมดไปทันทีค่ะ
อ่า อย่างนี้นี่เอง
<laughs>
ถ้างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมครับ
ใส่น้ำประมาณไม่เกินสองช้อนก็พอค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะๆ ต่อไปฉันจะผัดเนื้อที่หมักไว้แล้ว ฉันจะใช้เนื้อประมาณสองร้อยกรัมค่ะ
อ่า
รบกวนคุณพิธีกรช่วยใส่หัวหอมให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ให้ผมใส่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะใส่เลยค่ะ
ผมจะลองเป็นผู้ช่วยแม่ครัววันหนึ่งนะครับ
ดีเลยค่ะ
ผมจะใส่หัวหอมลงไปก่อนนะครับ
ค่ะ นิดเดียวพอนะคะ
ครับ
จากนั้นก็ใส่พริกหยวกได้เลยค่ะ
หมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ
โอ้ได้ครับ
ถึงแม้เราจะใส่วัตถุดิบลงไปเยอะ แต่จะเห็นว่าฉันผัดให้เข้ากันได้อย่าง
ครับ โอ้จริงด้วยอะลึกมากเลยครับ
สบายๆเลย ใช่แล้วค่ะ เราถึงผัดได้แบบสบายๆ ต่อไปฉันจะใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วเหล้าขาว น้ำตาล ลงไปในกระทะรวดเดียวแล้วผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่ที่เหลือลงมาได้เลยค่ะค่ะ
อ๋อใส่เลยนะครับ ใส่เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถั่วงอก
ถั่วงอกนั่นแหละค่ะ
จ้าใช่ ใส่ลงไปเลย
ค่ะ
ปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าแดง
<chuckles> ค่ะ
เรียบร้อย อ่า ข้างหน้าผมตรงนี้คือเมนูที่ทำด้วยเมดิคุกทั้งหมดเลยนะครับ อ๋อแค่ดูก็มีความสุขแล้วครับ
อืม
มันดูน่าทานมากเลยครับ งั้นผมขอลองทานเลยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ถ้างั้นผมเริ่มชิมปลาซาบะผัดซอสก่อนดีกว่า
ลองทานคู่กับก้านกระเทียมดูนะคะ ลองดู
จะทานแล้วนะครับ อืม โอ้ ก้านกระเทียมมันยังกรอบอยู่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็
<chuckles>
แม้ว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูทอด แต่เราใส่น้ำมันน้อยมาก เลยทำให้ไม่รู้สึกเลี่ยนน้ำมันเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยมันดีมากเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
ต่อไปผมจะชิมจับแชร์นะครับ
ค่ะ
อืม อืม เฮ้ย วัตถุดิบยังสดกรอบอยู่เลยครับ แล้วยิ่งตอนที่น้ำของเนื้อ มันแตกกระจายในปากนี่แบบสุดยอดมากเลยครับ
อืมขอบคุณค่ะ
นี่เป็นเพราะเมดิคุกเหรอครับ
อ๋อใช่แล้วค่ะใช่ นี่แหละที่สุดของสินค้า <laughs> ค่ะ
อ๋อ ผมคงต้องไปซื้อบ้างแล้วอะ <laughs> แล้วมิลเฟยนาเบะต้องทานยังไงครับ
<laughs> ต้องทานคู่กับน้ำซุปร้อนๆค่ะ แบบนี้นะคะ
โอ้โห แค่ดูก็ฟินแล้วอะ
อ๋อค่ะ ระวังร้อนนะคะ
ครับ
แบบนั้นแหละค่ะ คีบนิดเดียว
อ๋อครับ แล้วก็จิ้มซอสนะครับ
จิ้มซอสนิดหนึ่ง
จิ้มซอสนิดนึงนะ อืม
อืม
อืม ปกติแล้ว เวลาทำมิลเฟยนาเบะ
ค่ะ
น้ำซุปมักจะเข้าไปทำลายรสสัมผัสของผักหมดเลย แต่นี่รสชาติยังอยู่ครบ
อืม
สุดยอดเลยไหนลองชิมน้ำซุปสิ อ่า ผมชอบจริงๆ <laughs> มันอร่อยมากเลยครับ ทั้งหมดเป็นเพราะเมดิคุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอ่อซ่อนอยู่ในบรรดาที่สุดของสินค้าของอะโทมี่เลยค่ะ
อืม ว้าว สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าการรักษารสชาติดั้งเดิมของวัตถุดิบไว้มันเป็นยังไง
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากรสมือของคุณคิมจินแอร์ และประสิทธิภาพของเมดิคุกจากอะโทมี่ ทำให้รสชาติของอาหารทั้งหมดนี้ออกมาได้อร่อยมาก
อืม ถ้าใช้เมดิคุกทำอาหาร แม้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็อร่อยได้ค่ะ
โอ้
<laughs>
วันนี้เราก็ได้มารู้จักเมดิคุกจากอะโทมี่กันแล้ว และได้ทำอาหารกับคุณคิมจินแอร์ด้วย
อืมค่ะ
ช่วยฝากอะไรเกี่ยวกับเมดิคุกหน่อยนะครับ
เมดิคุกคือเครื่องครัวที่ดีและล้ำค่า จนฉันอยากจะส่งให้กับลูกสาวของฉันค่ะสำหรับใครที่ชอบเครื่องครัวเหมือนดิฉัน เพียงแค่ใช้เมดิคุก คุณก็มีความมั่นใจมากขึ้นได้ค่ะ
และนี่คือสินค้ายอดเยี่ยมเมดิคุกที่ไม่ว่าใครก็ทำอาหารได้อย่างเชฟมืออาชีพ มาดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยกันนะครับ ขอบคุณสมาชิกอะโทมี่ทุกท่าน ที่ติดตามพวกเรากันครับ